Action โอเค เสร็จแล้ว เริ่มงาน <laughs> เป็นการเปิดงาน action จะเริ่มตัดจากตรงนี้นะครับ ทีนี้ไปครับทีนี้ <laughs> รีบทำงานกัน
สุดยอดไปเลยพ่อ
ลูกพี่บอกว่าทำอะไรไม่รู้นะครับ ลูกพี่สวัสดีครับคุณไกด์
เอล
เออ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไง แต่ลูกพี่บอกว่าต้องไปช่วยเอลฟ์สี่คน ผมก็เลย
นี่ไงเอลคนแรก
ขอให้เพื่อนมาดูแล้วจะช่วยยังไงครับ
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าต้องช่วยยังไง ผมเจอเอลฟ์อยู่แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง ปัญหาคือผมหากระต่ายนี้ลำบากครับนี่ครับ มันตัวสีขาว
ครับ
ผมหาอุ้งเท้ากระต่ายเพื่อไปแลกปืน ผมก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยพ่อดูดิเราเดินแล้วสมจริงสุดๆเลยพ่อดูมีรอยด้วย
นี่ มีรอยเลยครับ แต่ว่าไปเดินที่มีน้ำมันลื่นนี่ครับ มัน มันมีเอลฟ์ครับ แต่ว่าไม่รู้จะช่วยมันยังไง มันเก็บไม่ได้ อ๋อ
พ่อจ๋าหนูอยากรู้นะ
หาขวานที่ดี หาขวานที่ดี ลูกพี่บอกว่าให้หาขวานดี อ๋อ
ได้เลยฮะ
<laughs> โอ้ ไม่ใช่
หรือว่ามันสั่งของให้เราใช้อ่ะ
เออ เออ ต้องหาขวานดี ต้องหาขวานดี แต่ว่าเราต้องให้ไฟแมปเลเวลสี่ขึ้นไปนะ มันถึงจะไปพื้นที่ได้ไกล ต้องเปิดพื้นที่ก่อนนะครับ
เจอบ้านเจอบ้าน
อ๋อ อันนี้
เจอบ้าน
เราต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้ามาช่วยเราเล่นนะ
พ่อครับผม
ว่าเล่นยังไง
พ่อครับ ผมเจอบ้านคุกกี้ด้วยอ่ะ
ว้าว มีอะไรเป็นของขวัญหรือเปล่า ไม่
ก็มีแค่เศษเหล็กธรรมดากระจอก
อืม
แล้วผมก็เจอเหรียญอยู่ในบ้าน
<chuckles> เติมไฟ เติมไฟครับ เติมไฟ เติมไฟ ลูกพี่บอกว่าตัดไม้ ตัดไม้ เอาช่วยกันตัดไม้ก่อน อย่าเพิ่งไปหาอะไร
หนูไปหาถ่าน
อย่าเพิ่ง <chuckles> ตัดไม้
หนูไปหาหนูไปหาถ่านพ่อ
ใกล้ๆ <laughs> เอาช่วยกันตัดไม้ก่อน <chuckles>
ทำ
เราต้องรีบเร่งแข่งกับเวลา เพื่อที่จะไปช่วยเอล เดี๋ยวกวางจะมากินเอล ลูกพี่บอกว่าต้องช่วยเอลให้ได้ ทั้งหมดสี่คนนะครับ ไม่งั้นกวางจะมาครับ แต่ว่าเอลเขาก็ยืนอยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้ช่วยยังไงครับ ต้องรอผู้เชี่ยวชาญ นี่ฮะ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
พ่อจ๋า
ผมเป็นคนชวนเพื่อนมาเล่นเกม
พ่อขา
<laughs> ครับผม
พ่อจ๋าวันนี้หนูไม่ตัดไม้นะหนูขี้เกียจตัดหนูไปหาถ่าน
ว่าไงครับ อ๋อ ได้จ้ะ
ไปหาถังน้ำมันต่อ
ได้จ้ะ ทำยังไงก็ได้
ถังน้ำมันมันดีประโยชน์กว่าไม้อีกไม้มันเติมแค่นิดเดียวอ่ะ
โอ้โห แต่ว่าเลเวลมันสามแล้วนะครับเนี่ย
โอเค
ถ้าเราเติมไม้กัน ห้าคนนี่แป๊บเดียวก็น่าจะเลเวลสี่ได้นะครับ ผมตัดไม้ก่อนนะฮะ โอ้โห
ผมเจอค้างคาว
คุณก้องภพไปไหนแล้ว <chuckles> อ๋อ เขาบอกผมว่ากระโดดกระโดด รอบก่อน ที่ไหนได้ครับ กระโดดแล้ว โอ้โห ล้มทุกที ล้มทุกที ก้นกระแทกหิมะ จนบวมปูดโปนไปแล้วครับ
ปูดโปยแปลว่าตัวเราน่าจะแข็งเป็นน้ำแข็งก่อนปลาที่อยู่ในบ่อน้ำน่าจะเป็นน้ำแข็งก่อนไหม
นี่ นี่ อา อืม
ผมเจอถังน้ำมันแล้ว
ว้าว ซ่ารีบมาเลย ถ้าคุณเก็บได้กี่อัน ได้กระสอบดีแล้วเหรอ
ไม่ได้กระสอบเลย
มันไม่ได้กระสอบดี
ได้แค่ปืน
หาอุ้งเท้ากระต่ายมาให้หน่อย หากระต่ายไม่เจอ
เอาหนูมาไกลขนาด ถ้าหนูมาไกลอะมันจะหากระต่ายไม่ได้แล้วมันจะได้แต่หมาป่า
อ๋อก็เลย โอ้ ต้องขอโทษน้องพลอยนะครับ เพราะว่า เนี่ย ผมต้องแคปหน้าจอ แล้วเครื่องมันจะร้อน พอเครื่องมันร้อนแล้ว มันจะใช้เวลานานไม่ได้ ก็เลย ให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพาเล่น ลูกพี่สุดหล่อเขาบอกว่าเขารู้ว่าต้องทำยังไง
แสดงว่าลูกพี่น่าจะไปดูคลิปมาแน่เลยอะ
<laughs> เมื่อคืนพวกผมเล่นมันอัปเดตนะครับ มันเล่นได้สิบคนจริงๆครับ แต่ว่าพวกผมไม่มีคนมาถึงสิบคน <laughs> พวกที่นัดไว้นอนหลับเกลี้ยงครับ พวกที่นัดไว้นอนหลับเกลี้ยงครับ
วันที่สองก็มา
มากันทั้งหมดหกคน กับลูกพี่มาวินนะครับ กับเพื่อนเขา แต่ปัญหาก็คือ พอใจกับลูกพี่เนี่ย เขาไปเอาสัตว์มาเลี้ยง เยอะแยะเกินไป
ใช่มีทุกคนเอาสัตว์มาเลี้ยงกันหมดเลย
เต็มแมปจนไม่มีทางเดิน
ใช่
แล้วไม่รู้ว่าศัตรูไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยง
ทุกคน สัตว์สัตว์สัตว์ผมมาสิบหกตัวเต็มสองร้อยตัว
<chuckles>
มันน่าจะล้นทั้งแมปอะอุ้ยพ่อหนูเจอเอล
เออ กระเป๋าเก็บได้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะ โอ้ <chuckles> แล้วได้เพชรเยอะนะครับ
สุดยอดมาก นี่อะไรหนูเอามาแล้ว
ว้าว ไหนดูซิ โอ้โห
เข้ม
มีรองเท้ากระต่ายให้คุณพ่อไหม ต้องไปแลกปืน
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ไม่มี มัน มันหายากนะครับ
แต่เนื้อของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ผมเอามาใส่ไฟ
มันขาวโพลนจนหลงไปแล้วว่ากระต่ายมันอยู่ไหนเนี่ย มีแต่กลายเป็นกระต่าย
ใช่ ใช้ปืนยิงมันสุกไหมตอนนี้
ก็สุก
<coughs>
เฮ้ยลูกพี่อย่ามาแย่งสิผมหิวข้าว
นี่ครับ ปัญหาคือหากระต่ายไม่เจอ
นี่ไงพ่อหนูแล้วทานแล้ว
อ๋อ มัน เรา ผมนอนแล้วตื่นขึ้นมา
ถ้า ถ้าตัวไหนขยับ
ตั้งนาฬิกาปลุก <chuckles> ลงทุนนะว่าผมลงทุน
อีก
เพราะว่ายังไม่เคยเล่นตอนมันอัปเดต เอ้า ก็เลยต้องลงทุนว่ามันเป็นยังไง แต่ว่ามันให้ของขวัญเยอะมากนะครับ
มันให้ทั้งขวานยักษ์
เออ ขวานยักษ์ก็ได้ แล้วมันให้
พ่อจ๋ามาแล้วอุ้งเท้ากระต่าย
มันให้เปิดกล่องแดงสามกล่องยังไงนะ
พ่อครับ ผมผมเอาอุ้งเท้ากระต่ายมาให้
มามาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปแลกรองเท้ากระต่ายก่อน
ไหนอะ
เดี๋ยวผมกลับกองไฟ เอามามามา ลูกสาวเอารองเท้ากระต่ายมาให้
พ่อครับหยุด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 สต็อปปุ๊
มา สต็อปปุ เอา
เอาไป
เอา สต็อปปุ มา ว่างว่างว่าง ว่างว่างว่าง ทำไมเก็บไม่ได้
ตัวเองแม่ตัวเองก็เอาเคียวออกไปก่อนสิ
อ๋อ
เอาเคียวไปฟันอุ้งเท้ากระต่ายไม่ได้
<chuckles> เอาละ <chuckles> อะไรกันเนี่ย
เอาพ่อภารกิจไปช่วยเอลกันต่อ
คุณลุง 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 ทำไมไม่ คุณลุงทำไมไม่ตอบสนอง คุณลุง
พ่อก็พ่อพ่อพ่อก็ปลดยกเลิกก่อน
มันก็กิ้งหายไป ลุงไม่ตอบสนอง
คุณลุงฮะ คุณลุงค้าง คุณลุง
<laughs> คุณลุงไม่ตอบสนอง
ลุงเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวกินหัวลุงนะ คุณลุง
<laughs> คุณลุงไม่ให้แลก
อ่าคุณลุงขี้งก
โอ้โห
เดี๋ยวเอาขวานสับคุณลุงก่อน
แลกไม่ได้ แล้วก็หายไปแล้ว แหม
เดี๋ยวเอาขวานสับคุณลุงเลยพ่อครั้งต่อไป
คุณลุงให้แลกไม่ให้แลก น้อยแน่ โอ้โหโมโหแล้วนะเนี่ย เก็บได้ห้าชิ้นเนี่ย ต้องไปหาเปิดกล่องเอาเหรอครับคุณลุง
งั้นเดี๋ยวหนูไปหาเปิด
โมโหแล้ว เอามาตีหมาป่านี่แหละนะครับ
งั้นเดี๋ยวหนูไปหาให้นะพ่อ
อ่าใช่ครับ บางคนว่าเล่นได้หมดนะครับ แต่ต้องรอ แต่ว่า บางคนเราก็ให้เครดิตเขาเป็นคนสร้าง แต่ว่า ผมให้สร้างได้นะครับ แต่ว่าอย่าสร้างสี่คนนะครับ มันเคยมีเพื่อนสร้างสี่คน ผมก็เลยต้องออก ต้องสร้างห้าคนนะครับ เพื่อให้เพื่อนเข้ามาได้เต็มมากที่สุด โอ้โห สร้างห้าคน
ผมได้ความดี
โอ้ กวางยังไม่เป็นเพื่อนกับเรา งั้นเรากลับก่อน ไม่รู้กลางวันกลางคืนครับ มันขาวปิ๊งไปหมดเลย <laughs> ไม่มีเวลาดู ไม่มีใครครับเวลา <laughs> อือไม่มีคนครับเวลา ไม่รู้กลางวันกลางคืน โอ้ เคยตีแต่ กระต่ายมาเป็นอาหาร ตอนนี้หากระต่ายก็ไม่เจอ ขาวไปหมด
พ่อครับผมเจอ
อืม
snowman
ดูท้องฟ้า ก็ไว้ดูท้องฟ้า <laughs> มันไม่ถนัดนะสิครับ ต้องหาอาหารจากตีกับไอ้ตีหมาป่าเท่านั้นนะครับ ถึงจะมองเห็น นี่โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ ผมต้องเก็บอาหารก่อน แต่ว่ามันเก็บได้ห้าชิ้นนี่สิครับ คุณลุงไม่ยอมให้แลก แหม น่าโมโหจริงๆ คุณลุงไม่ยอมให้แลก เอาไปแลกของแล้วคุณลุงไม่ให้แลกครับ เอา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 
ผมเจอกล่องของขวัญ
ขอบคุณครับคุณก้องภพ <laughs> เอาครับ ขอบคุณครับคุณก้องภพ
วู้กล่องของขวัญหนูได้เค้ก
นี่ไง
กล่องของขวัญหนูได้เค้กพ่อจ๋า
ในที่สุดเพื่อนก็เอามาให้ ขอบคุณครับคุณก้องภพ น่ารักมากๆ ขอจุ๊บหน้าผากเหม่งหน่อยสักครั้ง
ไม่ใช่ผู้หญิงพ่อ
<laughs> แหมคุณก้องภพของเรา
ผมได้เป็นเนต
มาเล่นกับเรา <laughs> อ๋อในที่สุดผมก็จะสามารถเก็บของได้สิบห้าชิ้นแบบนี้ยังพอไหวหน่อยนะครับ เพราะว่า เก็บอาหารไปได้ทีสี่ชิ้นมันไม่ใช่นะ
ผมได้กระสุนปืนไรเฟิล
แหม ผมเจอกระต่าย แต่ว่ามันสีขาว กระต่ายเป็นสีขาว
เฮ้ยพ่อหนูเจอฟาร์มใหม่ด้วยอ่ะ
นี่ฮะ เอ้ย
พ่อจ๋าหนูเจออะไรใหม่ๆเพียบ
เพียบเลยสิครับ
ดูดิมีกองฟางด้วยอ่ะ
มันก็เจอเพียบเลยครับ
นก
แต่ว่าอย่าลงไปตรงที่มันลื่นนะ ต้องไปซื้อ ต้องเอาเงินมาด้วยนะ ไปซื้อรองเท้าสเก็ต
หนูก็ซื้ออยู่อุ้ยหนูได้ไวไฟมาด้วย
นี่ฮะ
หนูได้แต่ถังน้ำมันอ่ะ
เอาครับ อาหารเพื่อน
ดีนะ
ผมเอามาไว้ให้เพื่อนแล้วนะ อยู่ตรงแคมป์ไฟบางส่วน
โอ้ยังโชคดีนะพ่อ
เดี๋ยวเช็คดูก่อนเพื่อนเจอปราสาทเพชรยัง ยังไม่เจอนะครับ
พ่อหนู
แมปมันจะเป็นสีเทา แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว แต่ว่าเรายังไม่เจอปราสาทเพชรนะ
พ่อครับผมเจอบ้านน้ำแข็งแบบเป็นลูกบอล
เอาละ หา
โอ้มันใหญ่มากอ่ะมันมันมีทางเข้าด้วยอ่ะ
โอ้โหดูเขา
ขอเปิดประตูเข้าไปก่อน
รู้สึกว่าเขาจะตื่นเต้นเกินไปแล้วนะเนี่ย
โอ้โหพ่อหนูเจอเต็มเลยเฮ้ยหนูเจอนี้ด้วย
โอ้โห ถ้าใครเข้ามาเล่นเห็นว่ามันเป็นฉากใหม่นะครับ
เครื่องตกแต่งคริส
เราก็ตื่นเต้นธรรมดา เชอะ
หนูเข้าไปในลูกบอลหิมะ
ไฟฉายก็เอา โอ้โห
หนูได้กระสุนปืนไรเฟิล
แต่ผมหาอาหารก่อนนะครับ ผมไม่มั่นใจ ผมกลัวหิวข้าวอย่างเดียว เพื่อนๆออกไปทำภารกิจไกลเกิน เต็มแมปเลยครับทีนี้
หนูเจอสิ่งก่อสร้างปลักหักพังด้วย
โชคดีที่เพื่อนห้าคนเข้ามาแล้ว
อุ้ยแมมมอส
เพื่อนอยากเล่นนะครับ ก็เลยเล่นจริงครับ เพื่อนเล่นจริงครับ ไม่ใช่เพื่อนเข้ามาแล้วก็ไม่เล่น
ฉันจะจับแมมมอสก่อน
นะครับ ผมเดินไปหาเปิดกล่องกับของเพื่อนๆก่อนนะฮะ นี่ฮะ ผมหาเปิดกล่อง
ทำไมผมได้ยินเสียงตึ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 งเนี่ย
เผื่อผมได้ปืน อ๋อ มาบ้านเด็กครับ เป็นหอกครับ ไม่ใช่ของดี ถูขึ้นไปครับ ถูไถขึ้นไป ถูไถขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ออกมาครับ เอาหน้าแนบกำแพงแล้วก็ไถเลยครับ นี่ครับ โอ้ ผมเจอถังน้ำมัน ถ้าเราเอาหน้ากำแพง เอาหน้าแนบกำแพงแล้วไถ มันจะทำให้สิวหายครับ
เหรอ
ใช่ครับ คนที่เป็นสิว มาเล่นเกมแล้วหน้าไถกำแพงเลยครับเนี่ย ไถแบบผมนี่ฮะ โอ้ หมาป่า หมาป่ามาเฝ้าบ้าน แหม แสดงว่าคิดว่า หนูน้อยหมวกแดงจะเอาอาหารมาให้คุณยายหรือยังไง
ว้าพ่อจ๋าหนูได้เนื้อมอสสุป
นี่ฮะ
yes กินกระ
โอ้โห
หนูได้เนื้อเป็นมอสเสิร์ฟ
ไอ้มอสตุยเย่เหรอ
ไม่ใช่หนูยิงมันมอสได้
อ๋อกระสอบดี ไม่ใช่เหล็กเอาครับ
หนูได้ซี่โครงมันมาด้วย
ว้าวซ่า เอามาซิมหน่อยสิ
ได้เลยฮะ
นี่ฮะ เอา
ผมเดินไปแล้วผมเจอแมมมอสผมก็เลยจัดการยิงตูดมัน
เอาได้ถังน้ำมัน
เฮ้ย
ถังน้ำมันเอาครับ
เฮ้ยบ่อน้ำลื่นไอ้หนูล้ม
ผมบอกแล้ว เพื่อนบอกว่ากระโดด ผมลองกระโดดแล้วมันกระโดดไม่ได้ มันล้มอย่าเดินออกไปไกลนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ
ไอ้จอลื่น
หมาป่า โอ้โห แล้วคุณจะมา
ว้าว ง
เห็นไหม เชื่อไหมล่ะทีนี้ เชื่อไหมล่ะทีนี้
ก็ใครจะไปรู้เราก็คิดว่ามันเป็นบ่อน้ำธรรมดา
มันต้องคิดว่ามันน่าจะต้องใส่รองเท้า
น่าจะใช่แหละเพราะว่าตอนหนูไปหนูเจอรองเท้า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอเงินแล้ว นี่ฮะ แล้วก็
ผมเจอเงินตั้งแต่แรกแล้วนะพ่อ
ต้องเอาเงินไปซื้อ ผมได้เงินห้าบาท
พ่อจ๋าแต่
มันต้องใช้ยี่สิบบาทในการไปซื้อรองเท้าสเก็ต โอ้ ผมต้อง ถ้าเจอ
หนูได้เค้กมาด้วยนะพ่อจากเปิดกล่อง
ผม ผมคิดว่าเราต้องตีพวกนี้
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
เหรอ
หนูโชคดีเฮ้ยโชคดีเหรอนึกว่ามันจะมีหลอดอันนั้นน่ะ
โชคดีอะไร หา
มันนึกว่ามันจะมีหลอด
หลอดอะไร
ก็คือหลอดความหนาวมันเหมือนตอนที่เราเล่นปกติปกติตอนเข้าโซนหิมะมันจะมีหลอดความหนาวถ้าเกิดว่าเราหนาวเกินไปแล้วมันจะช็อตเราก็จะวิ่งช้า
เหรอ อ๋อ อันนี้ไม่มีนะ
เออก็โชคดีแล้วล่ะนี่ไงพี่คง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลูกพี่บอกว่าอะไร เดี๋ยวกินข้าวก่อน อย่าเพิ่ง กินก่อนให้ลูกพี่ ลูกพี่จะชวนไปไหนไม่รู้ กินก่อน กินก่อน เดี๋ยวพวกนั้นมันจะมา พวกนั้นมันจะมา ตีมันแล้วเก็บเงินก่อน ผมจะไปซื้อ
เขาบอกว่าพี่ดูถ้าไม่ได้ต้องใช้เลื่อย
รองเท้า ฮะ โอ้ ลูกพี่มีขวานแดงแล้ว น้ำลายไหล
น้ำลายไหลอย่างเดียวเลยนะนายเนี่ย
น้ำลายไหล อยากได้ อ๋อ เขาจะเอาไม้มาทำอะไรครับ
มาตัด มาตัดซุสนะพ่อ
นี่ฮะเรา เรามาซื้อของที่นี่นะ แต่ว่าผมเงินเดี๋ยวผมยังไม่พอ นี่ฮะ มันใช้เหรียญยี่สิบเหรียญ เป็นรองเท้าน้ำแข็ง แล้วก็ใช้บันไดสิบห้า ผมจะเอารองเท้าน้ำแข็งนะครับ อาโปเล่นด้วย ผมจะ เออ มันเข้ามาเต็มห้าคนแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวรอสักหน่อย อ๋อ อืม ลูกพี่สร้างอะไรไม่รู้ ลูกพี่เป็นนักตกแต่งนะครับวันนี้ ไหนครับลูกพี่ว่าจะไปช่วยเอว
ผม
<laughs> ลูกพี่ไปช่วยเอวอะไรอย่างงี้
ไม่ตกแต่งบ้านเฉยเลยพี่
<laughs> เดี๋ยวนะ
อุ้ยพ่อผมเจอกองเหรียญ
<coughs>
เย่ผมเจอกองเหรียญในธนาคาร
โอ้ ได้กี่เหรียญทีนี้
เอ่อถ้ารวมแล้วก็แปดสิบกว่าเหรียญ
โอ้โห ใช่ครับ
พ่อค่ะมีซี่โครงด้วยนะถ้าพ่อหิวก็กินได้เลย
เออ แปดสิบกว่าเหรียญ แล้วผมได้ห้าเหรียญนะ
พ่อก็ไปเก็บจากเจ้าพวกไล่ตีกวางก็ได้ต่อไปบุกปราสาทเพชรมันก็จะ drop เหรียญให้เยอะเลย
โอ้โห กว่าจะไปถึงตรงนั้น อยากจะเก็บตอนที่มันมาเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ย เดี๋ยว ผมจะเก็บตอนที่มันมานี่แหละ ผมต้องการเอายี่สิบเหรียญเอาไปซื้อ <coughs> ผมจะไปซื้อรองเท้าน้ำแข็งไอซ์สเก็ต
รองเท้าน้ำแข็ง
อืม ผม เอา เฮ้ย บุกปราสาทไหม บุกครับ แต่ว่ามันยังไม่เปิด
ผมเจอถังน้ำมันปตต
มันยังไม่เปิด ยังไม่เปิด
ผมเจอปตตถังน้ำมัน
รอพวกนี้ก่อน ผมจะไปเอารองเท้าน้ำแข็ง
ผมได้น้ำมันปตตด้วยอะพ่อ
<laughs> ได้
โอ้โห ไฟฉายทรงยักษ์เอาไปทำไม
ไหน เจอปราสาทเพชรแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านนางฟ้า
จริงด้วยอ่ะ
โอ้โหเพื่อนไปไล่อยู่ขอบแมปหมดแล้วครับคนหนึ่ง
อือหือไปขอบ
โอ้โหไปไกลมากเลยครับเพื่อน
ไปไกลสุดๆไปเลยฮะเพื่อน
โอ้โห
เพื่อนจะไปไกลขนาดนี้หรอ
วิ่งให้เป็นรูปหัวใจไปเลยครับเพื่อน เอาละ ขอให้ผมได้เหรียญนะครับ ยี่สิบเหรียญนะสิบผมต้องการอีกสิบห้าเหรียญนะครับเพื่อน ห้ามแย่งผมนะผมจองแล้วเพื่อนไปไกลน่าจะหาเจอแล้ว <laughs> อันนี้ผมขอนะมาแล้วหาแล้ว ต้องการแล้วมาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนมาเถอะ ขอให้ไอ้เงินเงินมาเยอะๆนะเงินเหรียญมาเยอะๆนะ ผมพร้อมแล้ว เอาเหรียญมาไหมมาครับเจ้านี่ มาครับ โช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 นี่ฮะเหรียญมาแล้วครับนี่ฮะโช โชโชโชนี่แน่เอาเหรียญมาอีกแล้วครับสองคน คนละเท่าไหร่ คนละเท่าไหร่ ยกเลิก ได้สิบห้าเหรียญเหลืออีกห้าเหรียญ มันมาสองคน แหม
อ้าว ใครกินซี่โครงแมมมอสผม
มันมาสองคน ยังได้ไม่พอ แม่ พอวันอย่างนี้อยากให้มาเยอะไม่พอ <laughs> มาพรุ่งนี้ เอาละบุกปราสาทเพชรกันไม่ต้องสนใจพรุ่งนี้หรอก <laughs> ไปบุกมา มาพรุ่งนี้เช้า ใครจะมาพรุ่งนี้เช้า <coughs> ไป ผมจะตามคุณก้องภพไปคุณก้องภพวิ่งนำผมหน่อย
I am เจอน้ำ
ไปครับไปครับ <laughs> ผมวิ่งไปตามคุณก้องภพนะอย่าพาผมหลงทางนะ <laughs> ไปฮะ <laughs> โอ้โหกระโดดสูง <laughs> ไปครับ <laughs> เอาลูกพี่เข้ามาแล้วครับทีนี้ มาแล้วครับโอ้ นี่ครับ มาครับบุกปราสาทเพชรกันครับโอ้โหให้ลูกพี่วิ่งที่ตรงจังเลยครับ อ่า บุกปราสาทเพชรกัน <laughs> เหลือสี่สิบเจ็ดวินาที <laughs> โอ้ลืมเอาอาหารมาลูกพี่เอาอาหารมาด้วย เหลือสี่สิบเหลือสามสิบเก้าเอาละไม่ต้องกลัวอาหารหรอก
งั้นเดี๋ยวหนูไปหาอาหารให้นะพ่อจ๋าเดี๋ยวหนู
เอาอาหารมาด้วยนะโอเค
เดี๋ยวหนูไปเอาซี่โครงแมมมอสมาให้
โอเคโอเค <laughs> อันนี้เราถ่ายหนังกันอยู่นะครับ เราจะลงให้หมดเลยนะครับตั้งแต่แอคชั่นจนถึงบุกปราสาทเพชรครับ <laughs> เอาละครับ โอเค โอ้ลูกพี่ก็มีเคียวเหมือนกันกับผมแต่ว่าเราไม่มีปืน sniper
ก็ลูกพี่เป็นอาชีพเดียวกันนี่นะ
โอ้คุณกล้องพบเปลเนี่ยดิบเอาไว้ โอเคครับ สองหนึ่งศูนย์ที่ประตูว้า ที่ประตูลูกพี่บอกว่าคนเดียวก็ไหวไม่ต้องไปสนใจนะครับ ลูกพี่บอกว่าคนเดียวก็ไหวเอาครับอย่าให้ได้หายใจ อย่าให้ได้หายใจอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อย่าให้ได้หายใจ อย่าให้ได้หายใจ เรียบร้อยชั้นสอง ยังไม่ได้หายใจวิ่งตามเพื่อนก็ไม่ทันดูสิครับ เพื่อนเขาก็ไปต่อสู้นะครับ หยุม ไอ้ลูกพี่คนเดียวก็ไหวครับเดียว ยังไม่ทันได้หายใจครับ เดียวครับ ตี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 อย่างเดียวครับบุกชั้นสามแล้วครับโอ้ ยังไม่ทันหายใจ ยังไม่ทันได้หายใจครับตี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 โอ้ยังไม่ได้หายใจตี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 โอ้เดี๋ยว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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
มีคนเย่
ตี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 มีคนตุยเย่ตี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 ครับตีตีโอ้โหตีครับเป็นยังไงครับเกิดอีกไหมครับ ตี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  ตีตีตีเป็นไงครับ ว้าวซ่า สิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันตีปราสาทเพชรได้ ยังไม่ทันได้หายใจ โอ้โห พวกไล่ตีกวางไม่มีโอกาสได้หายใจครับ โอ้มากับลูกพี่สุดหล่อนี่สุดยอดจริงๆครับ